ได้ผ่านบริเวณด้านหน้าสน.ปทุมวันแล้วนะครับซึ่ง ยังไม่ทราบนะครับผมว่าด้านในมี
เมเฮมเมเฮม ต้อนคนเข้ามาเลยเหตุการณ์ไม่มีอะไร เพื่อนเราถูกปล่อยแล้ว ต้อนคนเข้ามาอย่าให้มือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์ เมเฮมต้อนคนเลย
เรากลับมาที่สน.ปทุมวันนะครับภายหลังจากที่มีเสียงดังคล้ายระเบิด หลายครั้งนะครับที่บริเวณด้านหลังของสน.ปทุมวันตรงนี้ก็เป็นสวนหลวงสแควร์นะครับคุณผู้ชมครับถ้านึกย่านกันไม่ออกนะครับสน.ปทุมวันแห่งใหม่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสวนหลวงสแควร์นะครับ ตอนนี้ก็รถพยาบาลก็เคลื่อนมาที่บริเวณนี้แล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้มวลชนนะครับกลับไปอยู่บริเวณหน้าสน.รวมตัวกันหน้าสน.นะครับภายหลังจากที่มีการเคลื่อนมวลชนจากบริเวณแยกปทุมวันเข้ามาที่สน.ปทุมวันนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องให้ปล่อยตัว ผู้ที่ถูกจับกุมในวันนี้ครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างชุลมุนนะครับเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้นะครับมวลชนบริเวณใกล้เคียงที่มาเคลื่อนไหวหน้าสน.ปทุมวันขณะนี้นะครับก็ยังคงหนาแน่นนะครับขณะที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้พยายาม เจรจาไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้นบริเวณใกล้เคียงนะครับ
ในวันนี้ครับ ตอนนี้ยังคงมีอีกสองรายนะครับที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.ปทุมวันนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมีการยื่น
ขณะที่
คำขาดนะครับจากไม้พนุพงษ์จานนอกบอกว่าถ้าไม่ถ้าเกินถ้ามีการควบคุมตัวทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย เกินเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะมีการบุกเข้าไปบริเวณข้างในสน.
ปราศัย ร่วมกับมวลชน บริเวณด้านนอก
แต่เนื่องจากมีเหตุแทรกซ้อนนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีทั้ง กลุ่มกาดนะครับแล้วก็กลุ่มตำรวจที่พยายามที่จะควบคุม สถานการณ์บริเวณนี้ ตอนนี้ตำรวจก็เดี๋ยวเคลียร์ นะครับตำรวจก็เคลียร์นักข่าวที่อยู่บริเวณ ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ความวุ่นวายนิดหน่อยนะครับบริเวณนี้ ก็ มีความวุ่นวายนะครับพอตำรวจ พยายามที่จะเดินออกไปด้านนอกนะครับ มวลชนพยายามที่จะ ขว้างปา สิ่งของต่างๆเข้ามานะครับจนทำให้ กลุ่มตำรวจ เข้ามาบริเวณด้านในครับ
ขวดที่บรรจุน้ำเข้ามายังด้านในบริเวณสนนะครับ
ผมจะพยายาม รายงาน สถานการณ์ไป อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามี ความวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ มีการ ยื่นคำขาดกันนะครับ
ครับทุกคนครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่ามี
ด้านหน้านะครับ ทุกคนอยู่ในอาการสงบแล้วเข้าใจปัญหานะครับ ตอนนี้ปัญหาเราช่วยกันแก้
ก็จะพยายาม
ขอให้ทุกคนใจเย็นนิดนึงครับปัญหาข้อนี้ กำลัง จัดการได้แล้วครับ ขอประกาศให้ทุกคนได้ทราบร่วมกันนะครับด้านหลังนะครับ ตอนนี้มวลชนด้านหน้าท่าน นะครับ โดยแกนนำนะครับท่านได้กล่าว เรียบร้อยแล้วอยู่ในการสงบครับรอรอแป๊บเดียวครับรอแป๊บ ครับกำลังรอขั้นตอนนิดนึงครับไม่นาน
ตอนนี้ตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหลังสน.ก็แจ้งนะครับว่าด้านหน้ามีการเจรจากันเรียบร้อยแล้วก็ให้ทางมวลชนที่อยู่บริเวณด้านหลังเนี่ยถอยกลับไป อยู่รวมกันด้านหน้านะครับเพื่อที่จะ ดูแล แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ กลับสู่ปกติ ถ้าเราเห็นบรรยากาศตอนนี้ก็จะมีการ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เผชิญหน้าตอบโต้กันอยู่เป็นระยะนะครับ ที่จริงเมื่อวานนี้เองก็มีการ เผชิญหน้ากันแต่ว่าเมื่อวานก็เป็นแค่การ ตอบโต้กันนะครับในส่วนของตำรวจที่มาประกาศ ว่าการชุมนุมบริเวณแยกปทุมวันนั้นผิดตามพรกฉุกเฉิน และพรบควบคุมโรคนะครับ
มันมาที่นี่เดี๋ยวต้องมีแบบนี้
และถ้าเราเห็นตอนนี้ก็มีตำรวจได้รับบาดเจ็บนะครับ ที่กำลังปฐมพยาบาลอยู่ บริเวณด้านหลังสน.ปทุมวัน ยังมีสองเยาวชนนะครับ ที่กำลังถูกควบคุมตัว ที่สน.ปทุมวัน และทางมวลชนเองก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศใกล้ๆอีกสักนิดหนึ่ง
ฝั่งนู้นมีอะไรวะ
บรรยากาศด้านหลังสน.ก็ยังคง ชุลมุนอยู่ นะครับตอนนี้ ก็เข้าใจว่าเป็นความพยายามในการควบคุม
ติดกับสน
สถานการณ์
ปล่อยหมดแล้วใช่ไหม
ให้สามารถ อยู่ในการควบคุมได้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าช่วงต้นนะครับว่ามี ระเบิด เอ่อ ไม่เชิงกับเป็นเสียงดังคล้ายระเบิดนี่นะฮะคุณผู้ชมครับหลายครั้งนะครับ
เราจะพาทุกท่าน
บริเวณด้านหลัง
ตระเวน
ของสน.
ดูสถานการณ์ทั้งหมดบริเวณทั้งด้านหน้าและด้านในสน.นะครับ
ปทุมวัน ข้อมูลเหตุการณ์ที่ละเอียดเรายัง คงไม่ทราบนะครับยังคงรายงานเบื้องต้นว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดที่บริเวณด้านหลังสน.แล้วก็มวลชนก็ วิ่งกรูเข้ามานะครับแล้วก็
มีการตะโกนขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ภายในรั้วฝั่งเดียวกับสน.ปทุมวันนะครับ ครับด้านที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นด้านนอกนะครับ
ก็ ถ้าเห็นนะครับบรรยากาศด้านนอกนะครับตอนนี้ก็เข้าใจว่า
เราจะ ทางออกไปด้านนอกนะครับเพื่อไป
นี่ฮะก็มีทางด้านของกลุ่มกาดต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นอาสาของการชุมนุมพยายามที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็จัดระเบียบมวลชนให้อยู่ในสถานการณ์ที่สามารถควบคุมได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกนะครับ
ใครเป็นคนเปิดให้เนี่ย เชิญค่ะ เก่งอ่ะใครเป็นคนทำไม่รู้นะ จะออกไม่
เดี๋ยวเราเดินออกมา สำรวจสถานการณ์ ด้านนอกอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ เป็นบริเวณด้านหลังของสน.ปทุมวันนะครับภายหลังจากที่มีเสียงดังคล้ายระเบิด หลายครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เป็นการเข้ามาควบคุม สถานการณ์
ไม่ชนนะคะ ให้ทีมบัตรข้างหน้าก่อน เริ่มโยนแกนน้ำตา พี่นะ พี่นะ
ก็ มีการตะโกนนะครับว่า มีตำรวจ ชุด ก็มีการแจ้งเตือนกันนะครับว่ามี ตำรวจควบคุมฝูงชนตั้งแนวอยู่บริเวณด้านขวามือนะครับก็พยายามที่จะ ให้มวลชนแล้วก็กาดเนี่ยตั้งแนวเพื่อที่จะป้องกัน กับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผม พาไปดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศด้านหน้า สน.ก็มีการเรียกมวลชนกลับไปรวมพลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทั้งหมดที่ถูกควบคุมตัววันนี้ได้รับการปล่อยตัว หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มี เสียงดัง คล้ายระเบิดก็
ส่วนนี้นะครับ เรื่องแรกที่ผม
มี
ทุกคนทราบก็คือวันนี้น้องสองคนจะ ตัว
ได้รับการปล่อยตัว
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็วที่สุดนะครับเพื่อทั้งคู่เนี่ยไปประกันเพิ่งนำประกันมามอบให้ทางที่ ครับอยู่ระหว่างกระบวนการทำแบบ แล้วก็เรื่องที่สองครับเรื่องที่ พี่น้องประชาชนขอความร่วมมือมาครับกำลังตำรวจที่อยู่รอบๆนะครับจะอยู่กับที่ ถ้ามวลชนไม่มีการ
คุณผู้ชมครับตำรวจ
ไม่มีครับไม่มี
สน.ปทุมวันนะครับ เข้ามา
ตอนนี้ยังไม่รับแจ้งมานะครับผมอยู่ด้านในไม่อยู่ด้านนอกเหมือนพวกเรา
รายงาน สถานการณ์นะครับ
แต่ว่าข้างในเนี่ยยังไม่มีการสั่งครับ ก็ถ้าเกิดว่า ผมกลับไปเล่นการประกันตัวให้เรียบร้อยนะครับแล้วให้น้องทุกคนเดินโรงพักให้พวกเราได้รับกัน ถ้าพวกเรารับปากก็จะกลับนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะตรึงกำลังอยู่กับที่ไม่มีการสลายแน่นอน โอเคนะ มัน สองนาทีไม่ทันเอาสามทุ่มแล้วกัน
เอ๊ะใครสามทุ่มนะครับ อ่าโอเค ถ้าหลังสามทุ่ม ก็ถือว่าดีลนี้จบ อ้าวราษฎรเอ้ย ราษฎรเอ้ย เรา ได้รับฟังการแถลงจากที่ตำรวจแล้วนะครับเมื่อกี้
ก็
ผมไม่รู้ว่าเขารับรู้หรือไม่รับรู้
เดี๋ยวขออนุญาต
ว่ามีการใช้แก๊สน้ำตา
เดินออกมานิดหนึ่ง
แต่ แต่ อ้าวราษฎรราษฎรแป๊บหนึ่งใจเย็น แต่เมื่อกี้ มี keyword สำคัญว่า ถ้าภายในสามทุ่มเพื่อนเรายังไม่ออกมาจากสน.ก็เจอกัน โอเค
คุณผู้ชมครับก็มีแกนนำเมื่อสักครู่ปราศัยนะครับชี้แจงกับมวลชนนะครับบอกว่า
กำลังปล่อยไปคนหนึ่ง กำลังปล่อยไปคนหนึ่งนะครับ คาดคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นน้องฟ้าแหละ
คาดว่ามีการใช้แก๊สน้ำตาเมื่อสักครู่นี้และ
ก็เราจะรอจนกว่าเพื่อนของเราทุกคนนะครับทุกคน
มีการเจรจากับทางตำรวจในสน.
ย้ำว่าทุกคน ออกมานะครับ
ปทุมวันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ยังไงก็แล้วแต่ภายในสามทุ่มเพื่อนเราต้องออกมาครบทุกคน
ตำรวจยืนยันนะครับว่าวันนี้ ผู้ที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดจะได้รับการปล่อยตัวนะครับ
ถ้าหลังจากสามทุ่ม
แล้วก็
ที่ไม่ทำตามคำพูดเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาคำพูดเช่นเดียวกัน
มีการ ระบุว่า ภายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะทำการ ปล่อยผู้ที่ถูกควบคุมตัว ทั้งหมดนะครับซึ่งทาง แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมก็ รับเงื่อนไขนี้นะครับโดย ยืนยันนะครับว่าถ้าเวลา
อ่ะ
ยี่สิบ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต่อไปเรา
เอ็ด นาฬิกา ยังไม่ได้รับ
ระหว่างรอเราก็จะฟังใส่กันต่อนะ
ผู้ที่ถูก ควบคุมตัวยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับก็จะมีการบุกเข้าไป
เราก็จะฟังปราศัยกันต่อ อ่าแต่ว่าก่อนหน้านั้น
ในบริเวณสน.
รบกวนทุกคนนะครับ
ปทุมวัน นะครับ
ขอ ขอให้ทุกคนนั่งก่อนนะนั่งก่อน
เป็นบรรยากาศสดตอนนี้ก็จริงๆสถานการณ์กลับมา
อ้าวมาแล้วมาแล้วขอเสียงต้อนรับเรา
สู่ควบคุมนะครับอ่ะได้รับการปล่อยตัว เข้าใจว่า
อ้าวอ้าว อ้าว
นี่ฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวเดี๋ยวขอขอให้น้องพูดอะไรนิดนึงนะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องมวลชนทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับก็ ทางตำรวจนะครับได้จับกุมผมมาตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น ก็เพราะว่า น้ำมีโรดันในครอบครองไปลงบันทึกประจำวันก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรบกวนทุกคนนะครับเปิดพื้นที่ขอกลับไปบริเวณด้านหน้ารถแป๊บนึงขอเซ็ตเป็นเวทีนิดนึงนะครับ
โนโดนปรับตัวปรับอะเสียค่าปรับทำไมลูกไม่พูด
ฮัลโหลฮัลโหล
ลูกโดนเสียค่าปรับ
อ้าว เดี๋ยวนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะฟังนะครับความรู้สึกแล้วก็ตอนที่เราถูกควบคุมตัวมานะครับข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถอยกลับมา
ลูกโดนเสียค่าปรับเจ็ดพันทำไมลูกไม่พูด
ก็ตอนนี้เริ่มกลับมา ให้มวลชนนั่ง เพื่อที่จะฟังการปราศัยกันต่อนะครับ
ก็รบกวนนะครับพอได้พื้นที่แล้วนั่งลงได้เลยนะครับ นั่งลงนะครับเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ เราจะได้ฟังนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ควบคุมตัวน้องมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมที่
เขาปล่อยหมดยัง
ทำการตรวจค้นนะครับผมก็ยินยอม
ปล่อยมาแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ผมก็ยินยอมโดย
ยัง
และทีนี้ก็
ยัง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 เหลืออีก
ที่ บอกแค่ว่าเดี๋ยวน้อง ส่วนฮะได้ควบคุมตัวผมให้ไปอยู่ในห้องโดยที่ไม่ได้ทำกระบวนการใดๆทั้งสิ้นถามว่า
ก็เนี่ยฮะเป็นบรรยากาศหน้าเวทีครับ
ได้วอลมาจากไหนนะครับ
เอ่อเข้าใจว่ายังมีผู้ที่ถูกควบคุมตัวอีกหนึ่ง
อ้าวล่าสุดนะครับน้องภูมิได้รับการปล่อยตัวแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับอีกรายหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว
เข้าใจว่าตอนนี้
ฟังข้อเท็จจริงจากน้องทั้งสองคนนะเดี๋ยวให้น้องพูดให้น้องพูด
ได้รับการปล่อยตัวครบทั้งสิบรายแล้วนะครับที่ถูกควบคุมตัวจากการชุมนุมในวันนี้ แล้วก็หลังจากนี้เข้าใจว่าก็น่าจะมีการ ประกาศ ยุติการชุมนุมนะครับหลังจากที่เริ่มชุมนุมตั้งแต่ช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ครับก็หลังจากนั้น ได้ทำการสอบสวน นิดๆหน่อยๆแล้วก็ ได้ทำการออกสำนวนมาฉบับหนึ่ง
เดี๋ยวเรารายงาน
ออกสำนวนเสร็จปุ๊บบอกว่าคดีจะจบ
สถานการณ์ เบื้องต้นกันประมาณนี้นะครับจาก
สักพักหนึ่งลงมาด้านนอกขึ้นไปใหม่เขาบอกว่า
หลังจากที่มีเหตุวุ่นวาย นะครับที่มีเสียงดังคล้ายระเบิดที่บริเวณด้านหลังสน.
อ๋อสำนวนทำผิดพลาดให้ไปแก้คดีครับให้ให้ไปแก้สำนวน
แล้วก็ มวลชนก็เองก็พยายามเจรจากับทางตำรวจสน.
แล้วพี่ตำรวจคนหนึ่งได้บอกผมมาว่า
ปทุมวันให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัววันนี้ทั้งสิบรายนะครับแล้วก็ล่าสุดเข้าใจว่าปล่อยตัว
บอกผมมาว่า น้องคดีน้องอ่ะ มันเป็นของราชการ
ทั้งหมดแล้วแล้วก็
มันมีข้อมูลด้านไหนจะ
มวลชนก็น่าจะประกาศแยกย้าย
ไม่แน่วันนี้น้องอาจจะไม่ได้ออก
ในอีกสักครู่นะครับ ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมรายงานสถานการณ์เบื้องต้น
หลังจากนั้นได้ทำการพูดคุยกันสักระยะหนึ่งประมาณโมงครึ่งได้
เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็เป็นการบอกเล่าเกี่ยวกับ
ทางมวลชนพี่น้องได้มาสอนอปทุมวันใหม่แล้ว
เรื่องการถูกควบคุมตัวของผู้ที่ถูกควบคุมตัวในวันนี้นะครับหลังจากได้รับการปล่อยตัว
ทางตำรวจ บอกผมว่า จะพาผมย้าย
ไปเมื่อสักครู่นี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับถ้ามีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์
ผมยืนยันว่าผมจะไม่ย้ายผมจะอยู่ที่นี่ จะอยู่ดูหน้าพี่น้องมวลชนทุกคนที่อยู่กับผม
ที่ต้องอัปเดตกันเราจะกลับมาที่สน.
ตำรวจบอกผมว่าจะพาผมไปที่ตชดภาคหนึ่งครับ
ปทุมวันอีกครั้งหนึ่งครับ